สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พาเข้าไปในเมืองเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่ต่างประเทศกะการไปมาก็จะใช้รถไฟเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จะใช้รถไฟ รถเมล์ รถรางไฟฟ้าประมาณนี้เนาะ เพราะว่าหนึ่งมาค่าจอดรถอยู่ในเมืองแพงหลายพี่น้องแพงหลาย ถ้าจอดรถอยู่ด้านล่างอยู่ตรงที่ห้างเนาะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งยี่สิบห้าดอลลาร์เนาะ ชั่วโมงหนึ่งยี่สิบห้าดอลลาร์ แต่สำหรับเราที่ไปช้อปปิ้งก็จะอยู่ดนเนาะ บางทีก็อยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้เนาะ ถ้าคนที่แบบบ่มีบ่มีลูกไปนำเนาะ คือหวึ่งมื้อนี้ก็บ่มีลูกไปนำก็อยู่ไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ ไปเลาะคนเดียวเด้อพี่น้อง ไปเลาะคนเดียวบ่มีหมู่บ่มีคู่สิไปเลาะนำเนาะ ก็ขึ้นรถไฟไปเนาะ ก็ขึ้นรถไฟไป แล้วก็ไปกินข้าวเพลคนเดียว แล้วก็หาย่างเบิ่งเครื่องของ <laughs> เครื่องใช้หรือว่าเสื้อผ้าเนาะ นี่คือชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศเนาะ ดีที่อยู่ต่างประเทศก็คือแบบรถไฟจะไปลงอยู่ทุกทุกบ่อนที่เราต้องการอยากไปเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟจะแบบมันจะอยู่แบบใต้ดินเนาะ รถไฟใต้ดิน ถ้าอยากไปลงอยู่เมลเบิร์นเซ็นทรัลมันก็มีเนาะ สิไปลงอยู่บ่อนที่เราอยากไปนะ มันจะไปลงอยู่ที่หน้าห้างให้เราเลย แบบเราลงแต่รถไฟแล้วก็เดินเข้าไปช้อปปิ้งเลยนะพี่น้อง แบบมันสะดวกสบายอยู่ต่างประเทศมันก็แบบนี้เนาะ แต่ก็บ่ได้หยุดแต่เท่านี้เดะ การที่พัฒนาของรางรถไฟเนาะ คือเขาจะพัฒนารถไฟจะไปลงอยู่จุดทุกๆจุดที่เป็นโรงเรียนบ่ มหาวิทยาลัยบ่ แบบซี้เนาะ การที่อยู่ต่างประเทศก็มีข้อดีเด้พี่น้องเด้ แบบไปไสก็ไปผู้เดียวแบบนี้นะ <laughs> ใส่หยังก็บ่ บ่จำเป็นสิมีคนเบิ่งเรานะ แล้วก็มันบ่มี บ่มีไผสิมาเบิ่งว่า เออ เรานุ่งเครื่องแบบใด อิหยังแบบนี้เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีแต่อยู่แต่แบบอยู่เรือนอยู่ซานแบบนี้นะ คนข้างบ้านก็บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเว้าหั้นเว้านี่แบบนี้นะ เพราะว่ามันอยู่ต่างประเทศเนาะ หรือมันเรื่องของไผของมันเนาะพี่น้อง นี่ก็มานั่งมายืนเบิ่งเนาะ ดื่มกาแฟไปด้วยแล้วก็เบิ่งตึกไปนำนะพี่น้อง ความสวยความงามเนาะ บางเทื่อ บางเทื่อความสงบสุขก็แค่ได้แบบมานั่งพักผ่อนแบบนี้เนาะ แล้วก็เบิ่ง เบิ่งผู้คนเดินไปมา อยู่แถวนี้เด็กน้อยจะรู้จักเนาะ ถ้าไผอยู่เมลเบิร์นเนาะ อยู่เขตที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลเนาะ เป็นบ่อนที่ บ่อนนี้จะเป็นบ่อนนั่งหลิ้นเนาะพี่น้อง นั่งหลิ้นกินอาหาร และมีบ่อนชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยเนาะ อยู่ในโต๊ะเนาะ จะชาร์จโทรศัพท์ฟรีเนาะ อยู่บ่อนนี้ มันจะเป็นขัวเนาะ จะเป็นสะพานข้าม แต่ว่านั่งแล้วมันก็เบิ่ง เบิ่งแบบเบิ่งส่องไปจากหน้ากระจกเนาะ จากแว่นป่องเยี่ยมประมาณนี้เนาะ มักแบบกกไม้นะ กกไม้ที่ปลูกอยู่ด้านในบ้านเนาะ คือสวยงาม ตอนนี้ก็มาถึงการเดินหาเลาะซื้อ <laughs> เลาะซื้อเครื่องทำกาแฟไหมพี่น้อง หวึงเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟตอนเช้านะ ถ้าบ่ได้ดื่มกาแฟตอนเช้า ส สมองจะแบบเบลอๆเนาะ ความคิดจะแบบบ่ลื่นบ่ไหลนะ ต้องได้กินแบบเช้า ต้องได้ซ้ำเช้าก่อนพี่น้อง ซ้ำเช้าจักแบบจักจอกสองจอกไปนี่นะก่อน ก่อนสิออกไปทำงานหรือว่าทำกิจกรรมใดๆทั้งนั้นเนาะ ก็ต้องได้กินกาแฟก่อน แต่หวึงเป็นคนกินกาแฟดำเด้อ เพราะว่า อืม หลังจากแบบอยากลดน้ำหนักเนาะ ก็เลยแบบกินกาแฟดำมาเลยเนาะ ได้กินกาแฟดำมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งเต็มๆเนาะ นี่คือเป็น อ่า บาร์บีคิวเนาะ เตา เตาปิ้งบาร์บีคิวเนาะ วึงมาเบิ่ง มาเบิ่งนะคะ มาเบิ่ง มาเบิ่งไว้นะ แบบนี้ เบบี้คิวนะ เบบี้คิวตัวนี้เนาะ แบบสำหรับครอบครัวน้อยๆประมาณนี้นะ อยากปิ้ง อยากอบแบบนี้ ก็เลยมาเบิ่ง วันนี้ก็มาเดินช้อปปิ้งเนาะ มาเดินช้อปปิ้งเล่นนะ เพราะว่าวันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกนะ บ่ได้เฮ็ดเวียกนะ ขอไปพักเฮ็ดเวียกนะ แล้วก็หวึงเป็นคนผมสั้นก็ต้องมาดูเครื่องทำผมนะคะทุกคน คือผมแบบต้อง ต้องรีดผมประจำเนาะ ตื่นเช้ามานะ ก็เลยมาดู มาดูสินค้า <laughs> ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่มาดูสินค้าด้วยกันกับหวึงเนาะ นี่ก็เป็นเตา อ่า อีกแบบหนึ่งที่ทำกาแฟเนาะ